สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับวันนี้ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นำเรื่องด่วนจากธนาคารกรุงไทยมาแจ้งให้ทราบครับ โปรดทราบครับแอปกรุงไทยเน็กจะมีการปิดปรับปรุงระบบในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางธนาคารกรุงไทยขออภัยในความไม่สะดวกครับข้อมูลจากเพจ กรุงไทยแคร์ครับก็ได้ขึ้นข่าวนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะแนบลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจกรุงไทยแคร์ครับ เพจกรุงไทยแคร์ได้ขึ้นข่าวเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมบอกว่า เพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารจะทำการพัฒนาระบบงาน กรุงไทยเน็ก แอปพลิเคชันนะครับในวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายน เวลา ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ สามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กรุงไทยคอนแทคเซ็นเตอร์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ครับขออภัยธนาคารขออภัยในความไม่สะดวก บริการอื่นๆสามารถใช้ได้ตามปกติ ก็หมายความว่าวันอาทิตย์ที่ สาม เมษายนเวลา หกทุ่มหนึ่งนาทีจนไปถึงตีสามนะครับผู้ที่จะใช้แอปกรุงไทยเน็กก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าแอปกรุงไทยเน็กจะมีการปิดปรับปรุงระบบเพื่อพัฒนานะครับ ใครที่จะใช้แอปกรุงไทยเน็กใช้ไม่ได้แต่ใช้ช่องทางอื่นได้นะครับยังใช้ได้ตามปกติตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆนะครับยังใช้ได้แต่ใช้แอปไม่ได้แอปกรุงไทยเน็กนะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ